ลิขสิทธิ์คือสิทธิ์ตามกฎหมายที่ใช้คุ้มครองผลงานของผู้สร้าง ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ เพลง เกม ตัวละคร หรือแม้แต่โลโก้ มันมีไว้เพื่อป้องกันการลอกเลียน และละเมิดผลงานที่เจ้าของสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรง ไม่ว่าเบื้องหน้าจะเป็นอย่างไร แต่เบื้องหลังนั้นมีความซับซ้อนหลายอย่าง ทั้งความคิดสร้างสรรค์ ทั้งแรงบันดาลใจที่นำเอาไปต่อยอด ทั้งกระบวนการผลิตที่ออกมาเป็นผลงาน เพราะฉะนั้นลิขสิทธิ์จึงไม่ได้มีไว้แค่แสดงความเป็นเจ้าของ แต่มันคือการปกป้องเวลา แรงใจ และจินตนาการที่คนสร้างต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อ และบางครั้งก็ต้องแลกด้วยความฝันทั้งชีวิต แต่ในขณะเดียวกัน ลิขสิทธิ์ก็กลายเป็นคมดาบที่อาจหันไปฟันใครก็ได้ โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการตัดสินที่ยุติธรรม เพราะระบบแจ้งเตือนการละเมิดอย่าง DMCA ใน Roblox นั้น อนุญาตให้ใครก็ได้ สามารถยื่นคำร้องเพื่อลบเนื้อหาของคนอื่นออกจากแพลตฟอร์ม โดยที่ผู้ถูกกล่าวหาอาจไม่มีโอกาสได้อธิบายอะไรเลย สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในแพลตฟอร์ม Roblox แพลตฟอร์มป่วย ผู้ดูแลห่วย เอ ไอ สมองลิง สามองค์ประกอบพิการนี้ถูกสร้างเป็นสูตรสำเร็จของความอยุติธรรมในแพลตฟอร์ม Roblox ส่งผลทำให้เมื่อใดก็ตามที่มีคนแจ้ง DMCA ใน Roblox ก็จะมีโอกาสในการลบเนื้อหามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลองจินตนาการดูว่าคุณเป็นนักพัฒนาเกมอินดี้ที่ใช้เวลาหลายเดือนในการสร้างเกม เมื่อสำเร็จเกมของคุณเริ่มมีผู้เล่น เริ่มมีคนพูดถึง และในวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าเกมของคุณถูกลบเพราะมีคนอ้างว่าคุณละเมิดลิขสิทธิ์ของเขา ทั้งๆที่คุณไม่ได้ลอกอะไรเลย แค่บังเอิญเหมือนกันเท่านั้น แล้วแบบนี้เรายังจะเรียกว่ากฎหมายเพื่อความยุติธรรมอยู่ไหม หรือมันคือช่องว่างที่ใช้กำจัดคู่แข่งกันแน่ ในคลิปนี้เราจะมาดูเคสตัวอย่างของการแจ้ง DMCA ที่ไม่ยุติธรรมกันครับ แต่ก่อนจะไปรับชมเนื้อหา ขอรบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ดันอัลกอริทึมของคลิปนี้ขึ้นไป ใครที่เข้ามารับชมและยังไม่ได้กด sub ก็ฝากกดกันด้วยนะ และรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ ถ้าใครอยากเติม Robux แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไม่ต้องกลัวโดนแบน ผมขอแนะนำเติมโค้ดเกม บริการเติมเกมออนไลน์ที่ไว้ใจได้ ให้บริการมานานกว่า ห้า ปี ตอนนี้มีโปรลดแรง เติม Robux ลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกกว่าเติมเองถึง หกร้อย บาท ปลอดภัยสะดวกสุดๆ แถมยังมีโค้ดไอเทมพิเศษ และไอเทมเด็ดๆจำหน่ายอีกด้วย และยังมีให้เติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ทั้งเกม พี ซี และเกมมือถือยอดฮิต อาร์ โอ วี Free Fire มาหมด ของแท้ราคาเด่น ดิวคุ้มจัดเต็ม สายเติมไม่ควรพลาด นึกถึง Robux ให้คิดถึงเติมโค้ดเกม ใส่โค้ด จี ที Robood ส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด ห้าสิบ บาท อย่าลืมใส่โค้ดกันด้วยนะครับ ก่อนจะไปดูเคสตัวอย่าง เรามาทำความเข้าใจกับคำว่าลิขสิทธิ์และเครื่องหมายการค้ากันก่อน ลิขสิทธิ์คือการคุ้มครองผลงานสร้างสรรค์และทรัพย์สินทางปัญญา ไม่ให้มีการคัดลอก เครื่องหมายการค้าคือสัญลักษณ์ ดีไซน์ หรือวลีที่ใช้ระบุทรัพย์สินทางปัญญา ผลงานที่มีทรัพย์สินทางปัญญา รวมถึงเพลง โลโก้ ภาพยนตร์ ซอฟต์แวร์ ศิลปะการแสดง หนังสือ การใช้เนื้อหาดังกล่าวโดยไม่ขออนุญาต อาจนำไปสู่การถูกปรับ หรือเรียกคืนเนื้อหานั้นๆ เมื่อผู้ใช้สร้างบัญชี Roblox พวกเขาตกลงจะปฏิบัติตามข้อกำหนด ซึ่งรวมถึงกฎเรื่องลิขสิทธิ์ และเครื่องหมายการค้าด้วย และหากพบการฝ่าฝืน จะมีการยึดหรือยกเลิกเนื้อหาที่ละเมิดอย่างชัดเจน ผู้เล่นอาจได้รับคำเตือน แต่จะถูกปิดบัญชี หรือแบนหากมีการละเมิดซ้ำหรือร้ายแรง และด้วยชื่อเสียของ Roblox ที่มักจะมีข้อผิดพลาดในจุดเล็กๆน้อยๆโผล่มาให้เราเห็นกันอยู่เสมอ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า Grow a Garden ถือเป็นหนึ่งในเกมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดทั้งในด้านของกระแส ฐานผู้เล่น และรายได้ที่ได้รับในแต่ละสัปดาห์ บี เอ็ม ดับเบิลยู Luck คือหนึ่งในผู้พัฒนาเกมนี้ เขามีบทบาทสำคัญในช่วงแรกของการพัฒนา และมีส่วนช่วยผลักดัน Grow a Garden ให้ขึ้นสู่จุดสูงสุด แต่ในขณะที่เกมเติบโตขึ้น กลับมีบางอย่างที่เติบโตตามมาด้วย ย้อนกลับไปในวันที่ หก พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า ผู้ใช้ X นามว่า Joshua is Minecraft ได้ออกมาโพสต์พูดถึงผู้สร้างเกมชื่อดังอย่าง Grow a Garden นั่นก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู Luck หรือ Adrian โดยมีใจความว่า Adrian มีประวัติอื้อฉาวมายาวนาน ไม่ว่าจะเป็นการโกงผู้เล่น ฝังช่องโหว่ไว้ในเกม แบนผู้เล่นแบบไม่เป็นธรรม ใช้ระบบ DMCA อย่างผิดๆ และแม้กระทั่งการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่น และล่าสุดเกมใหม่ของเขา Grow a Garden ก็พุ่งทะยานจนมีผู้เล่นพร้อมกันสูงสุดถึง หนึ่งจุดห้า ล้านคน ตอนที่ผมรู้จัก บี เอ็ม ดับเบิลยู Luck หรือ Adrian ครั้งแรก เขาไม่มีเกมดังๆเลย ผมรู้จักเขาเพียงเพราะเขาคัดลอกเกมที่ค่อนข้างดังของผมไปหนึ่งเกม และผมก็แกล้งเป็นเพื่อนกับเขาไปงั้นๆแหละ ประมาณหนึ่งปีหลังจากที่ผมได้เป็นเพื่อนกับเขา เขาก็ติดต่อเข้ามาหาผมแบบสุ่ม แล้วก็อยากร่วมงานกับผมในเกมบางเกม เราเลยตกลงกันว่าผมจะให้ไฟล์เกมกับเขา และเขาก็จะอัปโหลดมัน พร้อมกับเปลี่ยนธีมอะไรก็ได้ที่เขาอยากได้ แล้วก็ตกลงจะแบ่งรายได้กันคนละครึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ ในกลุ่มนั้น แล้วหลังจากผ่านไปไม่กี่เดือน นับตั้งแต่สร้างกลุ่มนั้นขึ้นมา เกมบางเกมก็เริ่มทำได้ดี และเมื่อหนึ่งในเกมเหล่านั้นมีผู้เล่นถึง หนึ่งพัน คน เขาก็ลบการจ่ายรายได้ของผมออกทันที และขโมยรายได้ทั้งหมดของผมไป แล้วก็เตะผมออกจากกลุ่ม นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการขโมยไอเดีย และการทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจ และไม่นานหลังจากที่ผมออกมาแฉเขา เอเดรียนก็เปิดเผยชื่อนามสกุลเต็มของผมในแชท Discord และข่มขู่ว่าจะโพสต์ที่อยู่บ้านของผม รวมถึงขู่ว่าจะเผยแพร่รูปถ่ายหน้าบ้านของผม และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเซิร์ฟเวอร์สาธารณะ ตั้งแต่ปี สองพั พันยี่สิบสอง รายชื่อเหยื่อของเอเดรียนก็ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการโกงอย่างโจ่งแจ้ง การฝังช่องโหว่ในเกมที่ร่วมพัฒนาด้วย การปล่อยไฟล์โปรเจกต์โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต และพฤติกรรมอีกมากมาย และมีนักพัฒนาหลายสิบคนที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของเขา เอเดรียนใช้บัญชีสำรองของเขาแอบใส่ภาพรุนแรง และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมลงในเกมของกลุ่มที่ร่วมพัฒนา แล้วก็แกล้งแจ้งรายงานเกมเหล่านั้นด้วยตนเอง ส่งผลให้ผู้พัฒนาที่บริสุทธิ์โดนแบน ในขณะที่บัญชีหลักของเขากลับไม่โดนอะไรเลย นี่มึงว่างหรือไงเนี่ย บี เอ็ม ดับเบิลยู Luck เคยยื่นคำร้องขอลบผลงานด้วย DMCA แบบเท็จหลายครั้ง ที่โด่งดังที่สุดคือกรณีเกม My Snowball ที่เขาได้ยื่นลบตัวเกมต้นฉบับออกไป จากนั้นก็อัปโหลดเกมเวอร์ชัน Copy ของตนเองขึ้นมาใหม่ ในช่วงที่อีกฝ่ายไม่สามารถยื่นคัดค้านได้ และฉวยโอกาสดึงผู้เล่นกว่า สองพัน คน รวมไปถึงรายได้ทั้งหมดไปเอง และเจ้าของเกม My Snowball อย่าง Nook Studio ก็ได้ออกมาแฉเรื่องราวความเป็นจริงทั้งหมดว่าหลังจากที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู Luck ได้ใช้วิธีสกปรกแสวงหาผลกำไรของเกมพวกเขา บี เอ็ม ดับเบิลยู Luck ก็ได้สร้างกลุ่มขึ้นมาที่ชื่อว่า iCore Creation ภายใต้บัญชีอื่นๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับโดยระบบการตรวจสอบของ Roblox ซึ่งภายในคลิปวิดีโอแฉ เขาก็ได้ยื่นหลักฐานทั้งหมดเปรียบเทียบระหว่างเกม My Snowball และเกมของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Luck ที่คัดลอกขึ้นมา ซึ่งแสดงให้เห็นว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู Luck พยายามจะทำให้เกมของตนเองดูเหมือนต้นฉบับมากที่สุด บี เอ็ม ดับเบิลยู Luck อ้างว่าเกม My Snowball มีฟีเจอร์ที่คล้ายกับเกม My Pet Rock ของเขา แต่ Nook Studio ได้ชี้แจงว่าฟีเจอร์เหล่านั้นเป็นฟีเจอร์ทั่วไปที่พบได้ในหลายเกมใน Roblox และมีการกล่าวถึงความน่าซื่อใจคดของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Luck ที่อ้างว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมอื่นๆ เช่น Brookhaven แต่กลับพยายามใช้ DMCA กับ Nook Studio เมื่อพวกเขาได้รับแรงบันดาลใจจากฟีเจอร์ทั่วไป มีการเน้นย้ำว่าเกม My Pet Rock และ My Snowball มีความแตกต่างกันอย่างมากในด้านกลไกการเล่นและธีม ในขณะที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู Luck คัดลอกชื่อเกม แนวคิดทั้งหมด และแม้กระทั่งแนวคิดการใช้ Snowball จากเกมของ Nook Studio แม้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันจะผ่านมานานมากแล้ว แต่นี่ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันว่า Roblox ก็ยังคงมีช่องโหว่ที่เปิดโอกาสให้คนเวรๆเอาเปรียบเอาชนะกลั่นแกล้ง และรังแกคนอื่นแบบไม่ยุติธรรม ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีการยืนยันว่าระบบที่อยู่เบื้องหลังของการตรวจจับ DMCA เป็นเจ้าหน้าที่ของทาง Roblox หรือเป็น เอ ไอ ที่ทาง Roblox พัฒนาขึ้นมากันแน่ แต่จะใครก็ช่าง ผลลัพธ์มันก็ทุเรศอยู่ดี และในปัจจุบัน บี เอ็ม ดับเบิลยู Luck ก็ยังไม่ได้รับผลการกระทำของเขา แถมเขาก็ยังได้รับรายได้จากเกม Grow a Garden ที่ประสบความสำเร็จในทุกครั้งที่มีการอัปเดต คุณๆนะครับทำบ้านเมืองย่อยยับ แต่สุดท้ายตัวเองก็ได้รับงาน ได้รับหน้าที่ให้ไปอยู่ใน safe zone ของตัวเอง โดยที่ไม่ได้รับโทษทัณฑ์ใดๆ ปลอดภัยแล้วสินะ ไอ้หน้าหมี ไข่คลีนเซอร์เส้นทางที่ถูกต้องสำหรับการล้างน้องชายใครที่ใช้สบู่ทั่วๆไปฟังทางนี้เพราะผมเชื่อว่าผู้ชายอย่างเราๆจะใช้สบู่สีไหนยี่ห้อไหนก็ตามสุดท้ายแล้วก็ต้องมาเกาไข่อยู่ดีเพราะอะไรน่ะเหรอเพราะว่ามันไม่ได้สะอาดจริงๆนะสิไข่คลีนเซอร์จะมาปลดปล่อยคุณจากปัญหาไข่สกปรกสามารถลดกลิ่นอับกำจัดแบคทีเรียและระเบิดคราบสกปรกให้กระจุยและก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแสบเพราะเขาใส่ใจผู้ใช้ด้วยค่า พี เอช สมดุลแถมยังใส่ใจสไตล์ของผู้ใช้โดยมีให้เลือกถึงสองกลิ่นด้วยกัน Relaxing Warm อุ่นสบายใช้ตอนเหนื่อยๆอยากผ่อนคลายโทน Woody มีเสน่ห์อบอุ่นและนุ่มนวล Refreshing Cool เย็นเบาๆใช้ตอนร้อนๆอยากสดชื่นกลิ่นหอมสะอาดไม่แสบผิวพร้อมลุยทุกกิจกรรมอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ Refreshing Cool ก็ถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเพราะมันไม่ได้เย็นจนปวดไข่ตอนนี้ที่ผมใช้ความรู้สึกมันจะแตกต่างกับสบู่ทั่วๆไปแน่นอนมันทั้งล้างง่ายแล้วก็เย็นเบาๆแนะนำเลยครับตอนนี้มีโปรลดเดือดตอนรับกลางเดือนไข่คลีนเซอร์ลดเหลือแค่สองร้อยสิบเอ็ดบาทจำกัดระยะเวลาเพียง สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้นอย่าได้พลาดโอกาสดีๆแบบนี้ของแท้อยู่ใต้คลิปนี้ไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะครับดูแลไข่แล้วไข่จะดูแลคุณ อาจจะหลุดโฟกัสไปสักหน่อยเนื่องจากว่าวีรกรรมของเขาได้สร้างปัญหาและความปั่นป่วนให้กับผู้พัฒนาหลายๆคนไม่น้อยเรื่องราวของลิขสิทธิ์ที่กลายเป็นอาวุธทำลายคู่แข่งมันก็จะไม่ได้ชัดมากเพราะว่านี่เป็นเพียงแค่การหาเศษกระดูกหรือของเหลือจากคนอื่นด้วยวิธีการแย่ๆใช้ช่องโหว่ที่เป็นข้อผิดพลาดของ Roblox ในการทำร้ายผู้อื่นจึงทำให้หลายๆคนที่ได้ยินเรื่องราวตรงนี้หรือแม้กระทั่งผมเองต่างก็โฟกัสไปยังพฤติกรรมชวนเดือดของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Luck แต่หลังจากนี้สิ่งที่เรียกว่าลิขสิทธิ์จะถูกใช้เป็นอาวุธที่เอาไว้ประหัตประหารนักพัฒนาเกมรุ่นใหม่ที่ต้องการจะสร้างความสนุกหรือสร้างรายได้ให้กับตัวเองก็จะต้องมาเจอสตูดิโอที่ขึ้นชื่อว่าเห็นแก่เงินชื่อเสียงผลประโยชน์โดยที่ไม่คำนึงถึงวิธีการและนี่คือหนึ่งในสตูดิโอที่น่าเลือดที่สุดในแพลตฟอร์ม Roblox นี่คือ Big Games โดยเพรสตันชายผู้มีจุดเริ่มต้นมาจากการสรรสร้างเกมที่มีระบบเรียบง่ายแต่สามารถดึงดูดผู้เล่นได้และก็ได้จุดประกายให้เกิดบริษัท Big Games และเกมชื่อดังตระกูลเพชรที่สามารถกวาดไปได้ทั้งฐานผู้เล่นและจำนวนเม็ดเงินอันมหาศาลผ่านการตลาดสุดน่าเลือดที่จะขูดเงินในบัญชีของคุณจนหมดในเว็บไซต์โปรเกมไกส์ได้มีบทความหนึ่งที่พูดถึงวีรกรรมของ Big Games ที่ได้กำจัดคู่แข่งทางการตลาดโดยการใช้ DMCA เป็นอาวุธผู้เล่นเรียกร้องให้แบน Big Game ท่ามกลางกระแสข่าวเรื่อง DMCA ที่ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ เขียนโดยคุณเกรซดอย เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน ปี สอง พันยี่สิบสาม แม้ว่าเกมหลักของ Big Game อย่าง Pet Simulator X จะมียอดผู้เล่นลดลงอย่างมาก และไม่ได้รับการอัปเดตมานานกว่า หนึ่ง เดือนแล้ว แต่บริษัทพัฒนาเกม Roblox แห่งนี้ก็ยังคงเป็นที่พูดถึงอยู่ในสาธารณะ แม้จะไม่ใช่ทางที่ดีนัก ผู้ก่อตั้ง ซี อี โอ ของบริษัทก็คือเพรสตันซึ่งเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับประเด็นดราม่าอยู่บ่อยครั้ง ผู้เล่นจำนวนมากมักกล่าวหาเขาว่าเป็นคนโลภเงิน เห็นแก่ตัว และขาดความรับผิดชอบ อย่างไรก็ตามเพรสตันมักจะไม่ออกมาแสดงความเห็นใดๆ เมื่อเกิดกระแสดราม่าบนโซเชียลเกี่ยวกับเกมของเขา และล่าสุดเพรสตันได้เริ่มดำเนินการที่หลายคนเรียกว่า ซี เอ็ม ดี เอ Cleanse หรือการกวาดล้างลิขสิทธิ์ โดยมีนักพัฒนาหลายราย ได้รับคำเตือนให้ปรับเปลี่ยนเนื้อหาภายในเกมของตน เพื่อหลีกเลี่ยงการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของ Big Game มิเช่นนั้นเกมของพวกเขาอาจถูกลบ และอาจต้องเผชิญกับการดำเนินคดีทางกฎหมาย ภายนอก Roblox ได้อีกด้วย หนึ่งในผู้ใช้กลุ่มแรกที่ออกมาเปิดเผยประเด็นนี้ คือบัญชี อาร์ บี เอ็กซ์ จี League บนแพลตฟอร์ม X โดยเมื่อวันที่ ห้า กันยายนปี สองพันยี่สิบสาม เขาได้โพสต์ว่าเพรสตันได้ยื่นคำร้อง DMCA ต่อเซิร์ฟเวอร์ Discord และบัญชี X ของ อาร์ บี เอ็กซ์ จี League พร้อมทั้งขู่จะส่งคำสั่งให้ยุติการกระทำและอาจดำเนินคดีทางกฎหมายด้วย ตามที่ อาร์ บี เอ็กซ์ จี League ได้กล่าวไว้ พวกเขาได้รับการสนับสนุนจาก Big Game มาเป็นระยะเวลา สอง ปีแล้ว และไม่เคยได้รับคำเตือนใดๆ ว่ามีการละเมิดกฎหมายเลย โดย อาร์ บี เอ็กซ์ จี League เป็นบัญชีที่เน้นโพสต์ข่าวหลุด หรือข้อมูลที่ยังไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเกมของ Big Game โดยเฉพาะ Pet Simulator X เช่น รูปสัตว์เลี้ยงใหม่ ฟีเจอร์ที่ยังไม่ประกาศ สุดท้ายแล้วก็ถูก Big Game ยื่นคำร้อง DMCA แม้ว่า อาร์ บี เอ็กซ์ จี League จะบอกว่าเขาทำแบบนี้มาโดยที่ Big Game เคยสนับสนุนหรืออย่างน้อยก็ไม่ได้ว่าอะไรมานาน สอง ปี แต่สุดท้ายก็ถูกสั่งลบและถูกขู่ดำเนินคดี เพียง สอง วันหลังจากโพสต์นั้น มีนักพัฒนาหลายคนเริ่มออกมาเปิดเผยว่า ตนเองก็ได้รับคำร้อง DMCA จาก Big Game เช่นกัน ทำให้เรื่องราวก็เริ่มลุกลามมากขึ้น และในครั้งนี้เพรสตันก็ไม่ได้นิ่งเงียบอีกต่อไป เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน ปี สองพันยี่สิบสาม นักพัฒนาชื่อ Filter Script ได้โพสต์ข้อความยาวบน X ระบุว่าตนเองถูก Big Game ยื่น DMCA อย่างไม่ถูกต้อง เพียงเพราะการใช้โมเดลสัตว์เลี้ยงที่คล้ายกัน โดยเขาก็ได้อธิบายว่าเหตุการณ์นี้ทำให้สูญเสียรายได้ไปหลายหมื่นดอลลาร์ และเสียเวลาไปมาก จากนั้น Filter ก็ได้วิจารณ์ Roblox โดยตรงว่าไม่ควรอนุญาตให้มีการลบเกมครั้งใหญ่แบบไม่มีขั้นมีตอน ในการตรวจสอบอย่างเหมาะสม พร้อมระบุว่าน่าเศร้าที่ได้เห็นบริษัทต่างๆ ใช้พฤติกรรมผูกขาดเพื่อกำจัดคู่แข่ง โดยแทบไม่ต้องรับผลอะไรใดๆเลย จากนั้นเพรสตันก็อ้างว่าเกม Chess Simulator ของ Filter Script ว่ามีการใช้โมเดลสัตว์เลี้ยง และพื้นผิวที่คล้ายกับ Pet Simulator X อย่างมาก จนถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ เขาระบุว่าเนื้อหาเหล่านี้ถูกนำไปใช้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต และสัตว์เลี้ยงแบบสี่เหลี่ยม ที่มีหน้าตาและมีสีสันเฉพาะตัวนั้น เป็นเอกลักษณ์ของ Big Game ทั้งในเกมและสินค้าจริง เพื่อแก้ปัญหา DMCA ที่เกิดขึ้น Filter ถูกสั่งให้เปลี่ยนโมเดลสัตว์เลี้ยงทั้งหมดในเกมของตน ซึ่งมีจำนวนเกือบ ส สามร้อย ตัว โดยเขาระบุว่าตนเองไม่มีเวลาพอที่จะทำเรื่องนี้ได้ทัน ในช่วงท้ายของโพสต์ฟิลเตอร์ได้ตั้งคำถามว่าจะให้ผมเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเพราะคล้ายกันได้อย่างไร ในเมื่อดีไซน์แบบทรงสี่เหลี่ยม มันแทบไม่มีทางแตกต่างกันได้เลย ยกเว้นที่ใบหน้า และเขายังยืนยันกับผู้ติดตามว่าจะยังคงมีเกมใหม่ๆจากเขาออกมาอีกแน่นอน หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็เริ่มได้รับความสนใจอย่างรวดเร็ว และในที่สุดเพรสตันก็เลิกนิ่งเงียบ โดยเขาได้ตอบกลับโพสต์ของฟิลเตอร์โดยลิงก์ไปยังบล็อกโพสต์ของ Roblox Dev Blog ในหัวข้อปกป้องความคิดสร้างสรรค์ โดยการเข้าใจเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนปี สองพันยี่สิบสาม และเช่นกันนักพัฒนาที่ใช้ชื่อว่า Meepsale ก็ได้โพสต์เรื่องราวบนแพลตฟอร์ม X เพื่อแสดงว่าเพรสตันได้ยื่นคำร้อง DMCA กับเกมของเขาบน Roblox เช่นกัน โดย Meepsale ได้อ้างว่าข้อกล่าวหาเรื่องการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานั้นไม่เป็นความจริง หลังจากนั้นเพรสตันก็ได้ตอบกลับโพสต์ของ Meepsale โดยชี้ให้เห็นว่าส่วนใดในเกมของ Meepsale ที่เป็นเหตุถูกแจ้ง DMCA พร้อมกับแนบลิงก์ไปยังบทความ Roblox Dev Blog อีกครั้ง อีกแล้วเหรอวะเนี่ย จากโพสต์ของบัญชีข่าวแฟนคลับ Roblox ที่ชื่อว่า อาร์ ที ซี ได้ระบุว่าเกมต่างๆ เช่น Arm Wrestling Simulator Tea Shop Simulator และ Please Buy Me ก็เพิ่งได้รับคำร้องถอดเกม DMCA Takedown จาก Big Game เช่นกัน อย่างไรก็ตาม เพรสตันชี้แจงว่าคำร้องเหล่านี้ถูกยื่นไปตั้งแต่หลายเดือนก่อนแล้ว และเพิ่งจะมีผลตอนนี้ เป็นเพราะขั้นตอนของ Roblox ดำเนินการช้ามาก เมื่อเพรสตันถูกถามถึงเหตุผลว่าทำไมจู่ๆถึงมีการยื่น DMCA และอ้างการละเมิดลิขสิทธิ์เพิ่มขึ้นอย่างมาก รวมถึงถูกกล่าวหาว่าลบเกมของแฟนๆ ที่แค่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Pet Simulator X เขาก็ได้ตอบว่าเราจะไม่ลบเกม fan-made ถ้าเกมนั้นไม่ได้ทำขึ้นเพื่อแสวงหาผลกำไร จากทรัพย์สินทางปัญญาของเรา บางคนขโมยดีไซน์ของเราไปใช้ ในบางกรณีมีมากกว่า ห้าสิบ แบบ แล้วเกมเหล่านั้นส่วนใหญ่ก็มีการขายสินค้าจริง ๆ และพวกเขาไม่ได้ทำเพื่อความสนุก แต่ทำเพื่อผลกำไรล้วนๆ เพื่อแข่งกับเราโดยตรง มันไม่ใช่แค่แฟนเกม ผมชอบแฟนเกมนะ แต่นี่มันคนละเรื่องเลย หลังจากที่เพสตันแถลงเช่นนั้น คอยลิสซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่เกี่ยวข้องกับ Big Game ก็ได้ออกมาโพสต์บน X โดยมีมจำนวนมากเกี่ยวกับสถานการณ์ DMCA นี้ ซึ่งล้วนแล้วแต่ล้อเลียน หรือเน้นให้เห็นว่าเกมเหล่านั้นลอก Pet Simulator X อย่างชัดเจน เพื่อตอบโต้คอยลิสและความขัดแย้งที่กำลังปะทุขึ้นระหว่าง Big Game กับชุมชน Roblox โดยรวม ยูทูบเบอร์ชื่อดังหลายคนก็เริ่มออกมาแสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะกรีคราฟและไนท์ฟ็อกกรีคราฟได้กล่าวว่าผมไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดนะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะดีสักกว่า ถ้าคุณเขียนเอกสารสรุปมาชัดๆ ว่าเกมไหนถูกแจ้ง DMCA บ้าง และเพราะอะไรการโพสต์มีมรัวๆลงบนไทม์ไลน์มันไม่ใช่กลยุทธ์ที่ดีสักเท่าไหร่ แค่เขียนว่านี่คือรายชื่อเกมที่เรายื่น DMCA ไป และนี่คือเหตุผล ถ้าทุกกรณีมันเคลียร์และชัดเจน เหมือนที่พวกคุณทำเป็นมีมจริง ๆ มันก็ควรจะทำให้ดราม่าทั้งหมดนี้จบลงได้สักที แต่ทำไม มันก็ดูเหมือนว่าพวกคุณกำลังไปเขย่ารังแตนของชุมชนเข้า นายฟ็อกก็ได้กล่าวเสริมว่าผมมองเห็นทั้งสองด้านของเรื่องนี้ และผมเข้าใจว่าเพรสตันกับทีมของเขาอาจมีสิทธิ์ในการลบเกมบางเกม รวมไปถึงบัญชีที่ปล่อยข้อมูลหลุด แต่การที่คุณบอกว่าทุกเกมที่มีสัตว์เลี้ยงทรงลูกบาศก์ควรโดน DMCA หมด อันนี้มันก็เวอร์จนเกินไป คุณไม่สามารถเป็นเจ้าของไอเดียสัตว์เลี้ยงทรงสี่เหลี่ยมได้หรอก มันก็เหมือนกับจะบอกว่าเกมทุกเกมใน Roblox ที่มีต้นไม้นั้นถือว่าผิด เพราะเกมแรกที่ใช้ต้นไม้ก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ทั้งหมด ผมไม่ได้เข้าข้างใครเลยนะ ความสัมพันธ์ของผมกับ Big Game ก็มีแค่ในวิดีโอแค่นั้น แต่ที่อยากบอกคือ กรุณาทำความเข้าใจทั้งสองฝ่ายให้ดี ก่อนจะตัดสินอะไร คุณคงไม่อยากเผลอไปเข้าข้างคนผิดภายหลังหรอก จงหาข้อมูลให้ครบก่อน อย่างที่คาดไว้ กระแสตอบรับแฟนๆ โดยทั่วไป เป็นไปในทางลบเป็นอย่างมาก หลายคนเรียกร้องให้แบน Big Game โดยสิ้นเชิง มีการแฮชแท็กต่อต้าน Big Game บน X ซึ่งเต็มไปด้วยมีม คำขู่ และคำถามที่พุ่งเป้าไปยังเพรสตันและบริษัท แม้ว่าหลายโพสต์จะเกินจริงหรือบิดเบือน แต่ก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ณ เวลาที่บทความนี้เผยแพร่ บัญชี X อย่างเป็นทางการของ Big Game ก็ยังไม่ได้ออกมาแสดงความเห็นใดๆเลย จากการที่เราได้เห็นเคสดังกล่าว จะสังเกตว่าความถี่และน้ำหนักของการใช้กฎหมาย DMCA จากทาง Big Game มันค่อนข้างจะเอาเรื่องเลย เล็กๆ น้อยๆก็เอา คล้ายนิดหน่อยก็เอา ทั้งๆที่ดีไซน์แบบนี้มันคือดีไซน์ basic ที่หลายๆ คนในแพลตฟอร์มก็สามารถนำมาใช้ได้ หรือว่าเขาจดลิขสิทธิ์บล็อกสี่เหลี่ยมกันแน่วะ แต่มันจะอะไรก็ช่าง สุดท้ายแล้วในเรื่องของลิขสิทธิ์ถ้ามันมีการละเมิดจากแหล่งอื่น Roblox ก็ควรรีบจัดการเรื่องนี้ให้เร็ว แต่ในส่วนของความคล้ายกันในแพลตฟอร์ม อันที่จริงมันก็ไม่น่าเอาแรงไปใส่ใจอะไรกับมันมาก เพราะมันไม่สมเหตุสมผล อีกอย่างทาง Big Game ก็ดูเหมือนจะกลืนน้ำลายตัวเอง โดยกระแสหนักหน่วงที่ทำให้เม็ดเงิน และสถิติที่เคยทำได้มันลดน้อยถอยลง จึงได้เริ่มทำเกมลอกเลียนแบบชาวบ้านขึ้นมา ชัดที่สุดเลยก็คือ Grow a Garden ที่มีการนำ gameplay มาใช้กับเกม Pet Simulator เก้าสิบเก้า แล้วก็เปลี่ยนชื่อนิดหน่อยให้คล้ายกัน เป็นชื่อว่า Grow an Egg ขนาดปกเกมมันยังคล้ายเลย และที่ค่อนข้างแย่ที่สุดก็คือการสร้างเกมเลียนแบบ Steal a Brainrot แบบหน้าด้านๆ ออกมาเป็นเกม Steal a Pet เพื่อดึงฐานผู้เล่น ยอดรายได้ โดยไม่สนวิธีการว่ามันจะสกปรกเพียงใด ไม่สนว่าจะกลืนน้ำลายตัวเองหรือไม่ ผมก๊อปเกมคนอื่นได้ แต่คนอื่นห้ามก๊อปเกมผม แบบนี้ก็ได้เหรอ น่าให้ดูบิ๊กมันฟ้องให้เป็นเรื่องเป็นราวน่าจะมันน่าดู เมื่อพิจารณาภาพรวมทั้งหมดก็ทำให้เราได้เห็นว่า DMCA ที่เกี่ยวข้องกับ Roblox นั้น มันค่อนข้างที่จะเดินเกมผิดไปสักหน่อย จากมีมที่เกิดขึ้น การถูกหยิบนำมาล้อเลียนบนโลกอินเทอร์เน็ต มันก็บ่งบอกได้ชัดเจนแล้วว่า พวกเขาไม่ได้ใส่ใจเหตุผลและคุณภาพเลยแม้แต่น้อย เกมอนิเมะผิดลิขสิทธิ์ตั้งเยอะแยะ ไม่ไปสนใจ เกมที่เลียนแบบ gameplay นอกแพลตฟอร์มก็ไม่เหลียวแล แต่กลับไปเข้มงวดกับนักพัฒนามือใหม่ ที่ก้าวเข้ามาเพื่อสรรสร้างความสุขในแพลตฟอร์มของตนเอง เพื่ออะไรวะ มีถามผู้พัฒนาเพิ่มเติมก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมหยุดเกมที่ละเมิดลิขสิทธิ์จริงๆ โดนรุมฟ้องทีไม่ขี้แตกกันไปเลยเหรอ โดยช่องโหว่ที่ไม่ได้แก้ไข จึงทำให้การแจ้ง DMCA นั้นมีเปอร์เซ็นต์สำเร็จมากกว่าจะล้มเหลว สิ่งนี้บ่งบอกว่า DMCA ใน Roblox นั้นค่อนข้างจะอ่อนปวกเปียก ไร้คุณภาพ และไร้สาระเกินกว่าจะเรียกว่ากฎหมาย แทนที่มันจะสร้างความยุติธรรม กลับสร้างความเหลื่อมล้ำให้กับชุมชน Roblox สร้างปัญหาให้กับนักพัฒนามือใหม่ แบบเลี่ยงไม่ได้ แทนที่พวกเขาจะกังวลเรื่องคอนเทนต์ภายในเกม ว่าจะขายได้หรือเปล่า กลับต้องมากังวลในเรื่องของลิขสิทธิ์ที่มันไม่ใช่กฎหมายจริงๆด้วยซ้ำเป็นการสร้างตรรกะห่วยๆของเด็กอมมือที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรต้องเข้มงวดอะไรต้องผ่อนปรน แล้วแบบนี้เรายังจะเรียกระบบแจ้งลิขสิทธิ์บน Roblox ว่ากฎหมายได้อยู่อีกไหม หรือแท้ที่จริงแล้วมันเป็นแค่เครื่องมือของคนที่มีอำนาจ เอาไว้ใช้บีบอัด บงการ และลบทุกอย่างที่เขาไม่ต้องการให้มันอยู่ เกมที่คล้ายกลายเป็นผิด เกมที่ได้รับแรงบันดาลใจกลายเป็นของปลอม แล้วใครกันล่ะ คือคนที่ตัดสินว่าอะไรลอก อะไรไม่ลอก ถ้าสิ่งที่คุณทำมาจากความตั้งใจ แต่โดนใครบางคนมองว่าคล้าย แล้วลบทิ้งได้ภายในวันเดียว แบบนั้นเรายังจะเรียกได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เปิดโอกาสได้อยู่อีกเหรอ ทุกวันนี้นักพัฒนารุ่นใหม่ไม่ได้กลัวว่าเกมจะไม่ดัง แต่กลัวว่าจะโดนฟ้องก่อนที่จะปล่อยเกมด้วยซ้ำ ลิขสิทธิ์คือสิ่งที่ป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์ไม่ให้ใครก็ตามที่ไม่เห็นคุณค่าของงานศิลปะเอาไปใช้ได้ตามใจชอบ แต่ใน Roblox ลิขสิทธิ์กลับกลายเป็นอาวุธที่ใช้งานง่าย เป็นเครื่องมือประหารนักพัฒนาที่ยังไม่ทันได้เติบโต ความคิดสร้างสรรค์เลยถูกขังไว้ใต้เงากฎหมายที่คลุมเครือ คนที่กล้าใช้มันก็ไม่ใช่ผู้เสียหาย แต่กลับเป็นผู้ชนะในระบบนี้ เราแบบนี้มันยังยุติธรรมอยู่ไหม หรือ Roblox เองก็แค่ปล่อยให้เรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะระบบมันง่ายต่อการใช้งาน โดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไร เรื่องทั้งหมดนี้อาจไม่ใช่การต่อสู้ระหว่างถูกกับผิด แต่อาจเป็นการแข่งแย่งชิงพื้นที่ ระหว่างคนที่มีกับคนที่เพิ่งจะเริ่ม แล้วคุณล่ะ คิดว่านี่คือการปกป้องลิขสิทธิ์ หรือแค่การกลัวการแข่งขัน และสำหรับเพื่อนๆ ที่ชื่นชอบการนำเสนอของคลิปวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ออกไป และอย่าลืมกด subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับเนื้อหาทั้งหมดหมดลงเพียงเท่านี้ พบเจอกันในสัปดาห์ถัดไป สวัสดีครับ
Uh. Money make the world go round. I'm trying to get it all right now. Everybody worry about the crown, bitch. Look, homie, I'm the man right now. Talking to a peon, kind of time we on. Don't hold life, the kind of take eons. Got a little buzz, it's time to go beyond. Can't look back, no time to hit rewind. Yeah, she wants the new S class. I'm like, boo, who are you must ask. They pour way too much in your glass. Just move your hips like a hula class. Get the gab, I talk that gift. Strut like Unc, bet I walk that shit when I'm up that.